สวัสดีชาวนักสะสมทุกๆคนครับ สวัสดีนักสะสมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้รับซื้อเก่าเหรียญเก่า Channel มาประกาศรับซื้อ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบปีนะครับรัชกาลที่เก้านะครับพศสองห้าสามเก้านะครับ ราคา เหรียญละ หนึ่งแสนบาทนะครับ เดี๋ยว ไอดีไลน์อยู่ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับ ถ้าเป็นปกติไม่ต้องส่งมานะครับ เราไม่รับนะครับเหรียญปกติมันไม่มีราคานะครับ เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึงนะครับไอดีไลน์ท้ายคลิปนะครับ ถ้าอันไหนที่มันไม่ใช่ถ้าอันไหนที่ใช่ส่งเป็นคลิปวิดีโอมานะครับเป็นรูปภาพดูไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับพศสองห้าสามเก้านะครับดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าปกตินะครับ เป็นพระเศียรตรงนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ช้างชนช้างนะครับดูแบบนี้นะครับดูง่ายๆครับนะครับแค่จุดเดียวนะครับ ไม่ต้องดูอะไรมากมายนะครับแต่ต้องบอก ทุกคนก่อนว่ามันหายากนะครับ ซื้อจริงนะครับถ้ามีจริงนะครับ มันไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเหรียญปกติเรารับนะครับเหรียญปกติเราไม่รับนะครับ ดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับเป็นช้างชนช้างนะครับ ดูด้านหน้านะครับ พระเศียรตรงนะครับ อันนี้คือปกตินะครับ นี่นะครับเหรียญที่เราจะรับซื้อนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ดูนี่นะครับ ผมไม่มีนะครับผมก็เลยมาทำเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นด้านหน้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ ด้านหลังก็เป็นพระเศียรตรงนะครับ เขาเรียกว่าหูหัวหูหัวก็ได้นะครับ แล้วก็ เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับช้างชนช้างนะครับ ด้านหน้าก้อย ด้านหลังก็ก้อยนะครับแบบนี้นะครับราคาหนึ่งแสนบาทนะครับ คนอื่นเขาซื้อกันนะครับ ไม่ใช่ช่องผมรับซื้อช่องเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ หัวหัวนะครับก็ก้อยนะครับ หนึ่งแสนบาทนะครับ มันหายากนะครับ และ เหรียญละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จับเหรียญมานะครับ หมุนนะครับ พระเศียรตรงเหรียญปกตินะครับ ถ้าไปเจอกาญจนาภิเษกหมุนแล้วเป็นพระเศียรกลับนะครับ เหรียญละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แบบนี้ปกตินะครับไม่ต้องส่งลูกมานะครับ ถ้าเป็นพระเศียรกลับเรารับซื้อนะครับ ไอ ดี ไลน์ท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับ ต้องดูให้จบนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้าย นี่นะครับ ด้านหน้าก้อยนะครับ ด้านหลังก็ก้อยนะครับแบบนี้นะครับถึงจะมีราคาหนึ่งแสนบาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ช้างชนช้างนะครับด้านหลังก็ช้างชนช้างนะครับ แบบนี้นะครับ ถึงจะมีราคาหนึ่งแสนบาทนะครับเรารับซื้อจริงนะครับ ถ้าเป็น แบบนี้ ด้านหน้าพระเศียรตรงด้านหลังช้างชนช้างเราไม่รับนะครับ วันนี้รับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่า Channel ขอบคุณชาวนักสะสมทุกๆคนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ